สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราเลื่อน Play Store มาแล้วเจอเกมนี้นะครับเนี่ย <laughs> เราจะมาลองเล่นกันนะครับเนี่ยภาพมันก็จะประมาณนี้ ส่งของขวัญมาที่เห็น เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์นะ คนนี้บอกสนุกได้ฆ่าคนเยอะข้อเสียเวลาตายจะโดนหักเงินอย่างน้อย สองพัน บาท อย่างมาก สี่พัน ขอให้ช่วยช่วยประบะปะช่วยปรับปรุงเกมหน่อยได้ไหมครับ เขียนอะไรคนนี้มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือให้ห้าดาวหมด เราจะมาลองโหลดเล่นกันนะตอนนี้เราได้เข้าเกมมาแล้วนะครับ อะไรไม่รู้อะกดไป อ่า ก็ขี่ปกตินะครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> อ๋ออะไรวะเนี่ย โอเค เรามา อันนี้สอนเดิน เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจทำไมเอาดิ มาดิ คาราเต้ มาดิ มาดิ ซานต้าเนี่ย ไม่ได้ให้ของขวัญนะ ไม่ได้ให้ของขวัญแล้ว แจกหมัดดีกว่า เฮ้ย จะตาย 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 หมา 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 อ่ะ ขึ้น ขึ้น โอเค เฮ้อ อะไรนะอะไร อ๋อ นี่ปืน เอาให้ซื้อ คืออะไร กดกดไป ปืนลูซี่นะครับ เราใช้นี่ก่อน โอเค มีแจกเพชรฟรีไม่เอา ไม่อยากกดโฆษณา สวัสดีครับ ไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย พี่ มัดคอดอ่ะน่าเกลียดด้วยกัน เกมอะไรวะ อืมเท้าเปล่ากัน เท้าคืออะไรครับ ถีบเหรอ <laughs> ว้าว่าละ อะไรคือตาขอ เป็นหนึ่งครับ เฮ้ย สไปเดอร์แมน เฮ้ย อือสไปเดอร์แมน มีรถ มีรถขับไปขับมานะครับ เฮ้ยบินได้ อ๋อ นี่กระโดด ไม่เหมือนกระโดดมันลอยได้นะคะอ๋อ อันนี้คือร้านค้านะครับ ทำได้ได้ อันนี้ อันนี้เกาะโรมันไหม เออ ขโมยรถได้ปะ ลองขโมยรถนะ โอ้โหรถพี่ รถโอ้โหไปชนตุ๊กตาหิมะใครมาเนี่ย พี่โอ้โห พี่ไปต่อสู้กับใครมาเนี่ยประตูหายเลย พี่เอาตักหิมะไปที่ไหนนะพี่ ฮะมาถามหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี quest อ๋อไม่ทันแล้ว <laughs> มี quest ให้ทำ เฮ้ยเฮ้ยลุงมอเตอร์ไซค์สวยดิลุง ลุง ขอได้ปะล่ะขอได้ปะล่ะ มอเตอร์ไซค์สวยขอได้ปะล่ะ ไปแล้ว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  จี ที เอ ไปล่ะ จี ที เอ ไปล่ะ <laughs> แล้วตำรวจแบบอ้าวเออโดนรถชน เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวโดนหักตังค์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนหักตังค์ อะไรเนี่ย เด้งขึ้นมา โฆษณาฮะเดจาอ่ะกดหยุดปุ๊บ เอาหยุด กดหยุด มั่วเฮ้ยได้ตังค์มาพันหนึ่งเย่ เย่อ่ะกดไป อืมเดจาวูภาพกับตัดกลับมา ผมจะไม่ขโมยแล้วครับผมสัญญา <laughs> หนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวไม่เป็นไรหนึ่งดาวหนึ่งดาว โอ้โห ไม่ไล่ไม่ได้หรอกปีนขึ้นมาบนนี้ แบบย้อนวัยมากครับแต่ ตอนเด็กมันก็จะประมาณนี้เกมสมัยเด็ก เออ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> ตุ๊กแกปะเนี่ย อ้าวแล้วลงไงน่ะ เอ้า อุลตร้าแมนปะเนี่ย โอ้ยมี quest ให้ทำโอ้โหเลย ตำรวจก็ไล่อยู่ แล้วเราจะทำไงถ้าตำรวจไล่ ไอ้นั่นไรอ่ะ เอ้า เอ้าเกมลวน เกมลวน What the แป๊บนึงครับ อ่ะ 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 เกมลวนไปแล้ว <laughs> เฮ้ย โอเคกล่องทำอะไรได้ เตะแล้วทำไม เฮ้ย โอ้โห นึกว่าแบบจะมีปืนให้แบบเหมือนเกมกวางเงี้ย หรือว่าคุณภาพแย่กว่า อ๋อจะชนผู้บริสุทธิ์นะคุณตำรวจอุ้ย เฮ้ย ไล่มาไม่ได้หรอกไล่มาไม่ได้หรอกอยู่บนนี้ไล่ เอ้ยมันมามันมามันมา ผมไม่สู้หรอกผมแอบอ่ะ ขอดูหน้าซานต้านะ หน้าแบบใกล้ๆ แล้วดาวมันจะหายได้ไง ขอมาดูที่ร้านค้าหน่อย นี่แว่นอย่างจ้าบ ฮะเดี๋ยวนะ แว่นอันนี้แปดพัน แว่นอันนี้ห้าร้อยอ๋อมันมีอันนี้ skill ชอบเพลงอะซื้อให้หน่อย no อ๋อมันต้องใช้เพชรไม่ใช่ใช้ตังค์ มีเพลงอีก Jingle Bell ทำไงแล้วดาวมันจะหายได้ไง อุ้ย อ้าว ฆ่าผู้บริสุทธิ์นะ บริสุทธิ์ตรงไหนวะ งั้นตำรวจเราไปนู่นก็ได้ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย เอ้ยไปไม่ได้เลี้ยวขวาน่ะ <laughs> เออนี่มีกล่อง เตะไปเลยดิ ก่อนที่จะมา ให้ของขวัญเด็กก็เป็นกังฟูมาก่อนนะ จ้ามาก อย่างเฟี้ยว ซานต้าทรงช่าง เอ้า อะไรอยู่เนี่ย เย่ดาวหายแล้ว คุณตำรวจยอมแล้ว ไอ้ ตำรวจเอ้า นี่ ยิ่งกว่าปีเตอร์พาร์เกอร์อีก คุณแมน มีสถานีตำรวจใช่ไหมอะไรดาวอะไรคือรูปดาว อืมรถตำรวจแล้วทำไม คุณตำรวจเมื่อกี้คุณไล่ผมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เอ้าคุณตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถคุณตำรวจไม่มีป้ายทะเบียนอ่ะเอ้า ผมโทรแจ้งตำรวจอีกสอนอนะ เปิดไซเรน ไม่กล้าเตะเดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวนะ ไฟเขียวแล้ว เฮ้ย ไม่มีป้ายทะเบียนคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่า คุณตำรวจอย่า ผมเห็น อย่าหนีขับหนี เอ้า สกัดไว้อีก โอ้เนาะ ไปแล้วจ้า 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 ไปหากล่องของขวัญกันดีกว่านะ เอ้ย ผมว่าผมยิงสวนบ้างดีกว่า ไม่ยอม มาเนี่ยไม่ยอมเว้ย ปืนนี้ กาดยิง เป็นอะไรอะ เห็นเกี่ยวของฟรีแล้วเนี่ยไปดีกว่า เอ้า เออ เกมมันก็แปลกเนาะ โอ้ยอยากโดน อยากโดนตำรวจยิงว่ะ ยิงก็ไม่โดน เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ตำรวจยิงเสา <laughs> ตำรวจยิงเสาทำไมอ่ะ คุณตำรวจ เอ้า ทำร้าย ทำ ทำลายทรัพย์สินนะเนี่ย คุณตำรวจทำลายทรัพย์สิน เอ้า แล้วลากเสาไปอีก อือหือ น่ากลัวว่ะ มาดิ ยิงสวนมาดิ เอาสองดาวแล้ว เรียบร้อย ขึ้นเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย สงบสติอารมณ์ก่อน อยากได้เฮลิคอปเตอร์ว่ะ ยิงล้อ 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 นี่เอาปืนดิ น้ำพุ เอาเอามาชน ชนตึกอ่ะ เอาทำลายทรัพย์สินนะ เอาเอา มีใบขับขี่ไหมนะคุณตำรวจ ยิงมาดิ เดี๋ยวเจอลูซี่ ยิงให้รถระเบิดเลย ไม่ระเบิดวะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอแป๊บนึง อะไรวะเมื่อกี้ เรามีเลือดเยอะไหมเลือด หิวหิว มาดิ ไหนมันอยู่ไหนมา อยากเจอมานานแล้ว อยากเจอมานานแล้ว เฮ้ย มันจะขับชน มันจะขับชน อ้าว โอ้โห คุณตำรวจทำร้ายร่างกาย สามดาว สามดาวได้ไงวะ ไม่ทำ quest ทั้งนั้นแหละอุ้ย สามดาวได้ไงวะ ไม่ได้ทำอะไรเลย คุณตำรวจอะขับชนเออ ขี้โกง ดิดิยิง ยิงรถ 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 อ่ะ เดินมานี่ดีกว่า อยากเดินเล่นตรงนี้ เอาเดินตามมาด้วย เดี๋ยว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 อยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเว้ย มี ระเบิดอะไรไหม ทำไงดีวะที่เราจะไม่โดน ยิงล้อ ยิงล้อ เฮ้ย ใครโทรมาเนี่ย แย่แย่ แย่แย่แย่ เขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เฮ้ย อยู่นู่น ไปทำ quest ด้วยอ้าวดาวหายเฉย <laughs> ดูโฆษณาแป๊บเดียวดาวหาย เอ้า เรามันก็ทิ้งรถไว้อย่างนั้นนะ บ้าบอคอแตก ไปเราไปกันดีกว่า ถือปืน กระสุนหมดอีก อะไรใช้เตะเอา อื้อหือเดินมาอย่างนี้ปีนึงก็ถึงมัน ซานต้ามาแล้วจ้า ซานต้ามาแล้วจ้า อันนี้คืออะไร แล้วมันทำอะไรได้ อืมมันทำอะไรได้ เออ เดินมาแล้ว อุ้ย really ฆ่าคนเหรอ ทำไมมัน เอ้ยเอ้ย มาดิ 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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เด็กช่างมา เด็กช่างมาดิ เด็กช่าง เด็กช่าง ก่อนซานต้า ก่อนซานต้าจะให้ของขวัญเด็กซานต้าก็เคยเป็นเด็กช่างมาก่อนนะ บอกไว้ก่อน ซานต้า ซานต้านี่จบอาชีวะมานะ อย่าให้บอก มาดิ มาดิ เอ้า มันยังไม่ตายเอ้ย มันว้ามา เอ้ย โอ้ยนี่ เอ้ย ตายแล้ว จะตายแล้ว จะตาย จะตาย เย่ฮิว โอ้ย กลับมาเหมือนเดิม โฆษณามันเยอะจริงๆ อะไร not no ได้มาร้อยหนึ่งอะ เก็บ เก็บ ได้ตังค์มาอีก เออ สนุกดี <laughs> สนุกดี เล่นไปก็เพลินๆเลยนะ ระเบิดเหรอ <laughs> อะไรวะ มันล่อนี่วะล่อ เอ้ย เอ้ย อันนี้ได้ นี่ได้ระเบิดมา ใช่ไหม ไม่ใช่ด้วย คือแบบว่านั่นน่ะ ไม่เอาฟรีเพชรหรอก ไอ้นั่นมันอะไรวะนั่นเอ้ยลุงลุงคาร์บอย เอ้ย บิ๊กสโมก <laughs> ลุง ลุง ลุงโอเคไหมลุง เอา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  เอา เอา อะไรอ่ะ มอไซค์เอาไหมลุง ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาผมขอนะ ไม่ว่ากันนะไม่งอนนะ เอา อ๋อคือให้ผมอ๋อโอเคขอบคุณครับ โอ้อืมไม่ชนรั้ว เฮ้ยขึ้นปล่องไฟได้ ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ซานต้าจ้า ซานต้าเองจ้าไม่ได้ขโมยของใครเลย เอ๊ะเหมือนจะมีได้ฮะ เหมือนจะมีได้ เหมือนจะได้ฮะ โอ้ยมันจะสุ่มแล้วนะนะ โอ้ยมันจะสุ่มอีกแล้วหยุด หยุดยังไงมันก็นี่อยู่ดีวะ หยุดแล้ว เฮ้ยปตท <laughs> หวานเจี๊ยบ เดี๋ยว not now ไม่ใช่ตอนนี้ ให้แน่นอนแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ทำไมมันปีนบ้านคนยากจังวะ โอ้ยปีนแล้ว ลำบากลำบน อ๋อนี่หลังนี้นี่ ย่องเบาเข้าบ้านแล้วจ้ะ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว รับ quest เหรอ Wonder Woman มันอะ รับ บาบาบาเอเวเจเบเจเบเบเบเย thank you เกมโฆษณาเยอะแห่งปี ฮะได้ตังค์มาแค่นี้ อ๋อก็คือมาหา Wonder Woman เปิด อะไรนักหนาวะถามจริง ครับ ชอบเพลง <laughs> ซานต้าเวลสอง เดี๋ยวเจอซานต้าเด็กช่าง มันคุยอะไรอ่ะ เออ อะไรก็ไม่รู้นะ เอ้ยอะไร <laughs> เฮ้ย อืมโปรโมทถึงนี่เลย น่ากลัวเหลือเกิน Shopee มันยังจะมาอีก ไปดีกว่า เรื่องช็อปช็อปไปดีกว่า ใช่ไหม อ๋อ โอเค นี่ปาดด้วย เฮ้ย ฝ่าไฟแดงจะโดนไหม เออ ไม่รู้ฝ่าซะเลย เออ ไม่โดนด้วย <laughs> ดีจริงๆ เอ้า ไอ้นี่ เออ แปลกคน โอเค มา เอาเพชร ดูดิมันจะหายไหม <laughs> หายด้วย เอ้า ผมไปไหนนะ เอ้า ชนกันเอง เอ้า เอ้า ตำรวจ เอ้า คุณตำรวจ เอ้า แล้ว แล้ว เอ้า quest ก็หายด้วย เกมหวย of the year เอ้า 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 ไอ้นี่ เอ้า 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 แล้วมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ย เออ มั่วไปเรื่อย เอ้า ไอ้นี่ ขับไปไม่ได้ตำรวจเมืองนี้ ขับรถเป็นบ้างไหมนะ อ๋อ คือแบบ โทรหา โทรหาพลเอกใช่ไหม โทรหาหัวหน้า ขับชนรั้ว อืม แล้วมั่วนี่ เตะ กล่องของขวัญบ้านใครไม่รู้เตะ เอาตังเอาตัง ชอบมี quest เด้งขึ้นมานะ เดี๋ยวลองหาอะไรทำสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะค่อยปิดคลิปนะ รถที่นี่ก็ไม่ค่อยได้ล้างนะ เห็นดูดำๆทุกคันเลย เว้ย ตังใครวะ นี่ปล่องไฟไปเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เครื่องทำความ ไม่ใช่เครื่องทำความร้อนละ โอ้ สามดีมาใช่ อะไรเนี่ย เอา เอาเอาเอาลวนลวนเอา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  อะไรอีกแล้วเนี่ย อุ้ยได้ตังค์มาหมื่น โอ้ มาแล้วครับ เดี๋ยวเจอ อะไรดี ไม่จับ อะไรแบบเดิมอะ ไอ้นี่อะไรเนี่ยครูบาวดี้อะ <laughs> อะไรของมันมั่วจริงๆอ๋อเดี๋ยวนะอันนี้เพิ่มเพิ่มนิดเดียวแต่แพงกว่าแต่ อ๋อมันเป็นเพชรใช่ไหม โอเคไม่เถียงไม่เถียง น่าเกลียดเหลือเกิน ติดใจครูบาวดี้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ซานต้าอเมริกา ซื้อมาหน่อยก็ดี ซื้อมาหน่อยก็ดี สองแสนเป็นแสนเลยอะปืน จิงเกอร์เบล ปืนอย่างจ้าบ นี่ กระบอกนี้อย่างแพง ไม่มีอะไรซื้อได้เลยเอ้ยรถดีกว่ามา รถ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยออปติมัสท <laughs> เฮ้ย ผมว่ามาผิดเกมแน่เลยแต่ละคันน่ะ เฮลิคอปเตอร์ก็มาโอ้มั่วจริงๆ เท้ารองเท้าก็เอาอีกโอ้ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ซานต้าละ ผมว่าไม่ใช่ซานต้าแล้วเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ซานต้าโมโหใคร เกาะด้วย มา โหรับเงินเรื่อยๆเลยว่ะ ดีจังทำไมมันดีอย่างนี้ มี quest อะไรอีกไหม Jingle bell jingle bell มีอันนี้คืออะไร นี่เดี๋ยวเจอซานต้านางเหนียว นี่ซานต้าเลือดเยอะขึ้น เดี๋ยวเจอ คุณตำรวจยังไม่นี่อีกอะ เข้าบ้านได้ไหมครับ อุ้ย อ๋อ เอาเอาเริ่มมั่วแล้วผมว่า โอ้ตำรวจชนเสาโอ้โห ขับเป็นไหมเนี่ยโอ้ นี่จะจอดรออะไรกัน ทำไม ทำไมรถมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อไฟแดงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมีไฟให้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำให้ เราเตะไม่ได้ ไม่ต้องมีเสาไฟอ่ะไป ไปได้เลย เออไปได้เลยแต่คันนี้ไม่ต้องไปนี่ ถ้าถ้าผม กระโดด เอ้ยกระโดด ไป โอ้เกมอ้าวโดนดีดออก ต้นไม้ก็มา เราไปดูเออนี่ไงกดดูแผนที่ได้ ลอซันโตสปะเนี่ย <laughs> ลอซันโตสปะ Jingle bell Jingle bell Jingle เริ่มติดเพลงละ เริ่มติดเพลงละอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> ผมซานต้าครับจำได้ไหมครับ ซานต้าครับ ทำไมมัน อ้าวพี่แฝดกันเหรอ พี่แฝดกัน เอ้า เป็นญาติกันนี่เอง ตำรวจ พี่ยืนขวาง ยืนขวางมันก็หยุด โอเคปิดคลิปดีกว่านะฮะ สำหรับคลิปนี้ถ้าไม่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะไปแล้วบ๊ายบาย อยากลองเตะรถคันนี้ดู อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันว่ะไปเดี๋ยวไปเตะคันอื่นกัน เตะปิดคลิปเลยเอาดิ หยุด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  เอาเอาเอา ไม่เป็นไรซันต้านางเหนียว ไปไปไป กระสุนฟรีเล่นต่อยแล้วกันเตะรถอย่างนี้มันว่ะมาดิ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอซานต้าวัดโสลินนะ ซานต้าวัดโสลินนี่ไง ดิ ตายกันหมดไม่โดนดาวด้วยดาวก็ไม่ขึ้นอุ้ยคันนี้คันนี้ เอ้า จะชนทำไมแล้ว เฮ้ยเอาเอา ใช้ใช้ปืนนี้ เออเออ มีคนรอบทำร้ายนี่ว่ะรอบรอบสังหาร หิมะก็อือหือ เห็นแล้วเกลียดโอ้ โหหนีเลย หนีเลย ชนขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยระบายลม เอ้า ชนอีกแล้ว จะชนทำไมแล้ว จะตายที่คิวกัน ปิดคลิปดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ ส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเอ้ารถตำรวจมาดิรถตำรวจเหรอเดี๋ยวผมขอ ไปแล้วครับบ๊ายบายเฮ้ยไปนึงไอ้นี่เก็บได้ปะ ไม่ดาวมาเฉย โอเคครับ